สวัสดีครับ พี่น้องครับผม เป็นจั่งใดละน้อความฮัก กินแต่ลาบงัวหลายพี่น้อง เบื่อ กินทอดปลาแดดเดียวบัดเนี่ย นี่ เอา เบิ่งหน้าปกคักๆ หิวนำบ่พี่น้อง หิวก็เดมือมา ตำบักหุ่งใส่มะกอก บ่เบิดแน่นอน ท็อปโชว์มื้อนี้ นี่ครับ ปีใหม่ มาแม่นางมา บ่มีคิดคิวเนาะ ตกมาปีใหม่นี่หนุ่มขึ้นเลยเนาะ ผู้โดยสารว่า อื้อ หล่อแท้ เอิ้นอ้าย เอิ้นอ้ายหมดแล้ว ผู้โดยสารก็ได้ คักขนาดเลย ตกมาปีนี้หล่อขึ้นนะพี่น้องนะ เอาทางพี่ ก้าง บ่กรอบ ก้างฝังเนื้อพี่น้องครับ หม่องลำท้อง ลำตัวของปลานิลนั่นเอง ระวังเด้อพี่น้อง เอา เอฟเฟกต์ ผักกฐินนี่มาไกลอยู่เนาะ มาแต่ชลบุรีเนาะ พี่น้องสิเชื่อบ่ เมื่อวานผมได้กำไรเกือบ 5,000 แหมพี่น้อง เมื่อวาน เที่ยวที่แรก 600 <coughs> เที่ยวที่สอง 1,500 เที่ยวที่สาม 1,100 เที่ยวที่สี่ 1,500 อีกพี่น้องครับ รอบเดิกอีก 1,100 ก้าวกระโดดบ่ บ่าวมัสพาเพลิน มื้อนี้ก็มา 2 ทุ่มพี่น้อง เหลืออยู่ 700 พักผ่อนนำ ล้ามาแต่เมื่อคืนนะ เอา หาเงินเก่งปานนี้ เมียก็ยังบ่มีพี่น้อง โอ้ หายาก นี่หน่วยบักกอก หลักฐานเห็นๆ เอา ผักกระถินตายแล้ง อยู่เทิงภูเขา นี่นะ เนี่ย หน่วยตะเปาะตะปะ แต่ว่าแซ่บ ผักกระถินน้อย คำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่ง หรือว่าตำมะละกอใส่มะกอกนั่นเองนะครับ รสชาติจะแม่ น้ำมะละกอพี่ ไหลมาโฮมกันนึงเนาะ อยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ขอบคุณผู้ติดตาม 4,350 บาท เอา ซับพี่น้อง ลืมข้าว แซ่บ 2 ทุ่มครึ่ง ข้าวเหนียวอุ่นสองเทื่อนี่แหละพี่น้อง ข้าวใหม่พร้อม ก็เลยแซ่บ หอม เบิดนี่พี่น้อง แต่ว่าคลิปยาวแล้ว ขอโทษขออภัย จบเลยนะครับเด้อพี่น้องครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ ขี้ถี่จังได๋พี่ๆ น้ำไหล